ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกร่วมกับ YouTube หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ แล้วก็นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งวาล์วหลังจากที่ได้ทำคลิป ไปแล้ว2คลิปเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำนะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการปรับตั้งวาล์วของ เครื่องสูบน้ำนะครับชนิดเสือสูบนอนนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น gx200 นะครับก็เป็นเสือสูบนอนนะครับตระกูล GX จะเป็นเสือสูบนอนนะครับเพื่อนๆ GXWB นะครับกลุ่มนี้เป็นเสือสูบนอนนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่เสือสูบตั้งนะถ้าเป็นตระกูล G G เฉยๆนะครับถึงจะเป็นสูบตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นสูบนอนนะครับ ทีนี้นะครับก็เมื่อพูดถึงว่าทำไมเราถึงต้องมีการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะเข้าไปทำการปรับตั้งวาล์วนะครับ เมื่อเครื่องยนต์มีการใช้งานนะครับวาล์วกับบ่าวาล์วกระแทกกันอยู่ตลอดเวลา ก็ย่อมต้องมีการสึกหรอนะครับ ไม่บ่าวาล์วก็ใบวาล์วแหละนะครับสึกหรอนะครับ พอมันสึกหรอปั๊บนะครับเพื่อนๆนะครับ วาล์วมันจะถอยหลังออกมาทำให้ตัววาล์วไปชิดกันกับกระเดื่องวาล์วนะครับเขาก็จะเรียกว่าวาล์วยันนะครับเพื่อนๆหรือบางครั้งบางทีเราเผลอเลยเราไม่ทำการตรวจเช็คไส้กรองไม่ล้างทำความสะอาดไส้กรองไส้กรองไม่ชโลมน้ำมันเครื่องไม่มีไส้กรอง เศษฝุ่นมันจะเข้าไปที่นะครับ บ่าวาล์วทำให้บ่าวาล์วมันสึกหรอเร็วดังนั้นเราจึงต้องมีทำการ ปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ใช้งานนานไป เขม่ามันจะไปเกาะบ่าวาล์วใบวาล์วไอเสียนะครับเพื่อนๆทำให้ นะครับเกิดกลายเป็นวาล์วห่างนะครับเพื่อนๆอันนี้เราจะต้องทำการปรับตั้งให้วาล์วมันชิดเข้า นะครับ เพื่อนะครับ ถ้าเป็นกรณีวาล์วชิดวาล์วยันนะครับ มันจะสตาร์ทติดยากเครื่องไม่มีกำลังหรือบางทีบางครั้งบางที ร้อนมาแล้วเครื่องมันจะดับเพราะว่าวาล์วมันยันนะครับเพื่อนๆก็ได้พูดไปในคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาทำการปรับตั้ง นะครับคลิปนี้ตั้งเสือสูบนอนก่อนคลิปหน้าค่อยมาว่ากันเรื่องเสือสูบ คลิปนี้เสือสูบนอนนะครับคลิปหน้าเสือสูบตั้งนะครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเครื่องสูบน้ำตระกูล GX นะครับ ฝาวาล์วตรงนี้มีน็อตอยู่4ตัวนะครับเบอร์10ครับพี่น้องเบอร์10เด้อ นะครับน็อตเบอร์10นะครับก็คลายน็อตเบอร์10ออกทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วก็มีสายระบาย1เส้นนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงถอดหัวเทียนออกมาด้วยนะครับถอดหัวเทียนออกมานะครับเครื่องสูบน้ำนะครับตระกูล GX นะครับ ใช้หัวเทียนเกลียวยาวนะครับ ใช้หัวเทียนเกลียวยาวนะครับเป็นตัวเดียวกันที่อยู่กับ รถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Nova Tena KR d นะครับสปีดพวกนี้จะเป็นเกลียวยาวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าใช้เครื่องยนต์รอบเครื่องต่ำๆ เครื่องยนต์หลวมนะครับแนะนำเป็นเบอร์7 ถ้ามีเบอร์6ก็ใส่เบอร์6นะครับแต่ถ้า ไอเครื่องสูบน้ำถ้ามันเร่งอยู่ตลอดเวลานะครับเร่งเต็มที่อยู่ตลอดเวลาก็เบอร์8เบอร์9นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็แนะนำเบอร์หัวเทียนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับรอบช้าใช้เบอร์ต่ำรอบสูงใช้เบอร์สูงนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับเราก็มาทำการเปิด นะครับ เปิดฝาวาล์วออกมานะครับเพื่อนๆพอเราเปิดฝาวาล์วออกมาปั๊บใช่ไหม นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นชุดวาล์วอันนี้ไอดีนะครับอันนี้ไอเสียนะครับเพื่อนๆทีนี้ ปัญหา ในคลิปก่อนที่ผมได้พูดไว้นะครับเพื่อนๆว่า ไอท่อระบายเนี่ยนะครับไอท่อระบายที่ฝาวาล์วมันอุดตัน นะครับ ก็คือไอท่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบางทีมันเป็นขี้เขม่าเป็นเศษตะกอนโคลนตม นะครับมาอุดตันหรือบางทีนะครับไอสายยางตรงนี้ มันตีบมันตันนะครับเพื่อนๆนะครับสายยางมันหดนะครับหรือไม่ก็ท่อตรงนี้นะครับท่อที่มาเข้า ชุดกรองอากาศชุดคาบูนะครับมันจะอาจจะอุดตันนะครับเพื่อนๆ นะครับ มันก็เลยทำให้กำลังอัดที่รวบลงไปท้องอ่างพอลงไปท้องอ่างปั๊บมันก็จะขึ้นมารูข้างล่างนี้ นะครับรูกลับของน้ำมันนี่แรงดันมันจะดันออกมาตรงนี้นะครับพอรูตรงนี้มันตันนะครับรูที่ฝาวาล์วมันตัน มันไม่มีที่ไปแล้วกำลังอัดมันก็ไปดันออกซีลด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ มันก็จะไปต้านใต้ลูกสูบไว้ลูกสูบมันจะถอยหลังลงไปช้าทำให้เครื่องยนต์บางที แรงอัดมันรั่วเยอะๆแรงดันมันไปต้านลูกสูบเครื่องยนต์มันไม่ติดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าบางเคสนะครับเครื่องยนต์ติดยากๆถอดสายระบายออกนะครับ เครื่องยนต์มันติดได้ง่ายนะครับหรือบางคันนะครับ เครื่องยนต์บางเครื่องนะครับเพื่อนๆ เราถอดสายระบายออกนี่เครื่องเดินเบาเรียบเลยนะครับ เครื่องเดินเบาเรียบนิ่งเลยแต่พอใส่สายระบายเข้าไปปั๊บนะครับ เครื่องยนต์กระตุกแล้วก็ดับก็มีนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับเพื่อนๆอันนี้ ไอ้ฝาข้างในตรงนี้นะครับให้แกะประเก็นออกนะครับ แกะประเก็นออกเราถึงจะเอาทำความสะอาดชุดข้างในนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับประเก็นตัวนี้เป็นประเก็นไม้ก๊อกนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปซื้อใหม่ก็จะเป็นประเก็นกระดาษธรรมดาเด้อ นะครับในการประกอบก็แนะนำให้ทากาวสักนิดนึงกันรั่วไหลกันรั่วกันซึมนะครับขี้เกียจถอดนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้ เราก็มาพูดถึง วิธีการดู mark ปรับตั้ง กับปรับตั้งวาล์วนะครับเพราะว่าผมไม่แนะนำให้ถอด ฝาตรงนี้เพราะว่า ไอ้น็อตพวกนี้ นะครับมันจะขึ้นสนิมพอขันไปปั๊บมันอาจจะขาดพอขาดแล้วงานจะเข้าแล้วทีนี้นะครับ ไม่ต้องไปถอดนะครับเพื่อนๆ นะครับอันดับแรกเลยผมจะทำการหมุนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตตำแหน่งวาล์วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตำแหน่งวาล์วอันนี้ไอเสียอันนี้ไอดีนะครับดูนะครับ ถ้า ID กดลงไป ถ้า ID กดลงไปแล้วนะครับ ID ถอยหลังออกมา ให้เอาไขควงไปแหย่ที่หัวรูหัวเทียนนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมหมุนนะครับ อันนี้ไอเสียกำลังกดลงเห็นไหม นี่ไอเสียกดลงแล้วเห็นไหมมาดูมุมนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมไอเสียมันยกขึ้นตอนนี้ตรงนี้อันนี้ก็คือจังหวะ overlap นะครับเพื่อนๆมันจะขยับได้ทั้งสองตัวนี้ตั้งวาล์วไม่ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ ID เริ่มกดครับตัวนี้ ID นะครับตัวนี้ ID นะครับ ID เริ่มกดลงไป นะครับ ID กดปั๊บ ID ยกขึ้นมายกขึ้นมาสุดปั๊บนะครับไขควงแย่เลยนะครับ อย่ารูหัวเทียนเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หมุนหมุนดันขึ้นมานะครับ นี่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้ พอ ลูกสูบขึ้นมานะครับมีคำแนะนำนิดนึงนะครับ พอลูกสูบขึ้นมาอาจจะยังไม่สุด ลูกสูบขึ้นมาอาจจะยังไม่สุดหรือ เลยไปแล้วนิดนึงนะครับขึ้นมาปั๊บสุดแล้ว มือเราพลาดนะครับพอหมุนลูกสูบขึ้นมาสุดแล้วมือเราพลาดมันหมุนเลยไปอีกนิดนึงก็คือลูกสูบมันจะถอยหลังลงไปนิดนึง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับย้ำไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นยังไม่สุดกับขึ้นมาแล้วเลยไปนิดนึงนะครับลูกสูบย้อนกลับลงไปนิดนึงไม่เป็นไรตั้งได้เลย นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่สำคัญคือเพื่อนๆห้ามนะครับ ห้ามนะครับ ถ้าหมุนเลยปั๊บไปแล้วลูกสูบมันไหลย้อนลงไปนิดนึงใช่ไหม ห้ามหมุนย้อนกลับนะครับถ้าเราหมุนย้อนกลับมาให้ลูกสูบขึ้นมาสุดนะครับถ้าหมุนย้อนกลับนะครับ ย้ำนะครับถ้าหมุนย้อนกลับนะครับ เครื่องยนต์พวกนี้มันมีกลไกยกวาล์วไอเสียนะครับหรือว่า ตัวลดกำลังอัด นะครับเพื่อให้เราสตาร์ทได้ง่ายเบาแรงนะครับพอหมุนย้อนกลับปั๊บมันจะยกวาล์วไอเสียทันทีนะครับ พอมันยกวาล์วไอเสียเรามาตั้งวาล์วทีนี้ค่ามันจะไม่ได้มาตรฐาน นะครับดังนั้นนะครับถ้าหมุนเลยไปแล้วนะครับ เลยไปนิดนึงไม่เป็นไรตั้งได้เลยหรือ ตั้งรอบใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ อุปกรณ์ที่เราจะตั้งวาล์วแล้วก็ค่า นะครับที่เราจะตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆก็ นะครับนี่นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมเนาะ 015020นะครับ015020ตั้งค่าอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ015020นะครับเพื่อนๆจะตั้ง015ทั้ง2ตัวนะครับหรือว่า020ทั้ง2ตัวก็ได้หรือ ID 015ก็ได้ไอเสีย020ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกความชอบของเพื่อนๆนะครับชอบเงียบชอบดังชอบกำลังไม่ชอบกำลังนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตั้งอีกตัวหนึ่งก็คือน็อตเบอร์ประแจเบอร์10กับเบอร์12นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับเบอร์12หรือเบอร์14ตาไล่แล้วพี่น้องนะ นะครับ ก็เอาประแกล็อกตัวล่างแล้วก็เอาเบอร์10คลายตัวบนนะครับ ชอบชิดชอบห่างก็คือคลายออกกับขันเข้านั่นแหละนะครับเพื่อนๆพอเราขันออกปั๊บนะครับเราก็นี่ไง สอดนะครับสอดถ้ามันลื่นๆได้นิดนึงนะครับเราก็ทำการล็อกเลยนะครับเพื่อนๆทั้งไอดีไอเสียนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการปรับตั้งวาล์วของ เครื่องสูบน้ำประเภท สูบเอียงนะครับเสื้อเอียงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ตั้งง่ายนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นกรณีของเสื้อสูบตั้งนะครับเพื่อนๆในตระกูล G นะครับ มันจะได้ถอดเยอะนะครับ แล้วก็วิธีการทำมันยากค่าใช้จ่ายมันสูงในการปรับตั้งวาล์วของเครื่องยนต์พวกนั้นนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเราก็ไปตั้งวาล์ว ของเครื่องยนต์ตัวสูบตั้งแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอา เสื้อสูบนอนไปก่อนนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ ก็คงต้องจบไว้คลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ